จะมาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกในเรื่องของการอ่านปฏิทินแบบไทยหรือการอ่านปฏิทินแบบจันทรคตินะคะสำหรับการอ่านปฏิทินของไทยเนี่ยจะมีปรากฏในระดับชั้นป .หก และเป็นเรื่องที่จะต้องสอบในรายวิชาโอเน็ตภาษาไทยนะคะเป็นตัวชี้วัดของป .หก ทับสอง ก็คือการอ่านวันเดือนปีแบบจันทรคติหรือแบบไทยนะคะสำหรับการอ่านปฏิทินมันมีตำแหน่งที่นักเรียนจะต้องจำด้วยกันก็คือสามจุดด้วยกันค่ะสำหรับตำแหน่งจุดแรกวัน วันของเราก็มีเจ็ดวันนะคะในหนึ่งสัปดาห์ก็คือวัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีเจ็ดวันนะคะเริ่มต้นลำดับที่หนึ่งจะเป็นลำดับของวันอาทิตย์และตามด้วยวันจันทร์เลขหนึ่งจะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ เลขสองจะเป็นวันจันทร์ เลขสามจะเป็นวันอังคาร ส่วนเลขสี่จะเป็นวันพุธเลขห้าจะเป็นวันพฤหัส เลขหกจะเป็นวันศุกร์และเลขเจ็ดจะเป็นวันเสาร์ค่ะนักเรียน ค่ะสำหรับตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่งของการอ่านเดือนนะคะสำหรับตำแหน่งของการอ่านเดือนนะคะเดือนจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ข้างหลัง ก็คือตำแหน่งที่อยู่ด้านหลังเครื่องหมายไปยันน้อยค่ะจะเป็นตำแหน่งของการอ่านเดือนแบบไทยซึ่งเดือนแบบไทยเนี่ยมีสิบสองเดือนด้วยกันจะแบ่งออกเป็นเดือนที่หนึ่งเราจะเรียกว่าเดือนอ้าย เดือนที่สองเราจะเรียกว่าเดือนยี่ เดือนที่สามเราจะเรียกว่าเดือนสามแล้วก็เดือนสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองค่ะแต่ว่าตำแหน่งของมันจะอยู่ข้างหลังเครื่องหมายไปยันน้อยนะคะนักเรียนจำให้ดีๆแล้วกัน ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นตำแหน่งที่สามตำแหน่งสุดท้ายแล้วสำหรับการอ่านปฏิทินแบบไทยนะคะก็คือตำแหน่งของด้านบนและด้านล่างของเครื่องหมายไปยันน้อยนั่นเองนะคะสำหรับตำแหน่งที่อยู่ด้านบนจะเป็นตำแหน่งที่ปรากฏของข้างขึ้น สำหรับตำแหน่งที่อยู่ด้านล่างเป็นตำแหน่งที่สำหรับไว้อ่านข้างแรมนะคะข้างขึ้นก็มีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าส่วนข้างแรมก็มีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าค่ำเหมือนกันค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะที่ปรากฏบนกระดานที่คุณครูให้นักเรียนดูนะคะก็จะอ่านอย่างไรคะมาดูตำแหน่งแรกเราจะอ่านว่าเลขหกก็คือวันนะคะก็คือวันอะไรคะลองนับดู อ่าคำตอบก็คือวันศุกร์วันศุกร์ต่อไปค่ะเดือนเดือนเดือนอยู่ตรงไหนคะลูกอ่ะเลขหนึ่งนะคะข้างหลังเครื่องหมายไปยาน้อยก็คือตำแหน่งของเดือนนะคะเดือนอะไรคะเดือนหนึ่งเราเรียกว่าเดือนอายและตำแหน่งสุดท้ายก็คืออยู่ด้านบนของเครื่องหมายไปยาน้อยก็คือเลขเท่าไหร่คะเลขสิบห้านะคะเป็นการบ่งบอกข้างขึ้นหรือข้างแรมคะลูก อ่าถูกต้องค่ะข้างขึ้นนั่นเองนะคะจากตัวอย่างที่ครูให้มาจะอ่านว่าวันศุกร์เดือนอ้ายขึ้นสิบห้าค่ำนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับสุดท้ายแล้วมาถึงการบ้านดีกว่าค่ะ การบ้านของเราคุณครูบอกว่าการบ้านมีสองแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดแรกเป็นการเขียนคำอ่านของการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะ แบบที่สองให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่เป็นการอ่านปฏิทินแบบไทยค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ ไปดูกันเลย
การอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะก็จบลงไปแล้วสิ่งที่นักเรียนได้ก็คือนักเรียนสามารถอ่านวันเดือนปีแบบไทยที่จะปรากฏในบทเรียนหรือแม้กระทั่งวรรณคดีที่สำคัญอย่างเรื่องรามเกียรติ์ได้คุณครูก็ขอฝากการอ่านปฏิทินแบบไทยไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับคลิปหน้าขอให้นักเรียนมาติดตามกันในคลาสรูมต่อไปว่าคุณครูจะสอนในเรื่องใดเป็นเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ